จนพระท่านเห็นว่าถุงย่ามมันคุ้นๆ ท่านก็เลยบอกว่า อ่า โยมถามหน่อยสิ ลักษณะคนที่โยมช่วยเหลือเมื่อคืนเนี้ยเป็นแบบนี้ใช่ไหม ท่านอธิบายลักษณะรูปร่างมา นั่นคือคุณลุงที่พี่ช่วยเหลือเมื่อวานเลยค่ะ
อืม
ท่านก็เลยมองหน้ากับคนที่ขับรถพาท่านมาบอกว่า อืม แกยังไม่ไปไหนอีกเนาะ ท่านเดินมาขอดูถุงย่ามอันนั้นน่ะ ที่พี่จะเอามาคืนเขานี่แหละ เปิดถุงย่ามขึ้นมาข้างในมันคือโกศใส่กระดูกค่ะ
อืม อุ๊ย
ที่มันถูกบรรจุอยู่ในกล่องอีกทีหนึ่ง พอเปิดฝากล่องไม้ขึ้นมานั่นคือโกศใส่กระดูก
อืม
พร้อมกับรูปภาพ ซึ่งรูปภาพใบนั้นน่ะ มันคือรูปคุณลุงคนที่พี่ช่วยเหลือเมื่อวานจริงๆ
อุ๊ย ขนลุก
แล้วถืออยู่ตลอดเวลา นั่นหมายถึงพี่ถือถุงย่ามที่เป็นถุงกระดูกโกศคุณออมเอากอดไว้กับตัวตลอดเวลาเลย
เออ อุ๊ย